โห
ดูเลย
เนื้อ
พี่แอน
นะคะ
ไม่มีเละเลยอ่ะ
สุกแบบว่าช่ำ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 เลยคุณพี่
อ่า
และเปลือกบางมากนะคะ
เปลือกบางนะคะ
อ่า
ช่ำช่ำ
ส่วนพี่เน้นเนื้อไม่เน้นทรงค่ะ
เน้นเนื้อไม่เน้นทรง
เน้นเนื้อเน้นคุณภาพค่ะเน้นไม่เน้น
อืมค่ะ ที่สุดท้าย
อ่า
สวนพี่แอ
ของบ้านแรง
น
อ่า
ชุดสุดท้ายสวนพี่แอนบ้านแลง มีอยู่ มีอยู่สิบสองลูกค่ะ
สองลูก
ชุดสุดท้ายนะคะลูกค้าตีรถมาจากชลบุรีค่ะ
สุดท้าย ค่ะ
มารับทุเรียนค่ะ
โอ้สวย
ที่เพจพี่แอนนะ
ติดใจสวย
อ่า
ติดใจสวย
อร่อยใช่ไหมคะพี่
อ่าเนื้อด
อร่อย
ี
อ่า
ปีหน้าแล้วเจอกัน
ปีหน้าเจอกันนะคะหมอนทองชะนีพวงมณีกระดุง
โอเค พี่แอ
ชอบหมด
น
นกกระจิบ
เลย
บอกเบอร์โทรพี่แอนอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์หกสาม ห้าแปดเจ็ด แปดเก้าห้าหกค่ะ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กมีกันแล้วแอนเพชรสถิต
แอน อ่าเฟซบุ๊ก แอนเพชรสถิตภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชม
ภาษาอ่าภาษาอังกฤษนะคะจำไม่ได้ค่ะ
อ่า อ่าจำไม่ ได้
A N N P E C แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวป้าแปะหน้าเพจหน้าเฟซพี่แอนให้
จ้า
ปีนี้หมดแล้วปีหน้าว่ากันใหม่
อ่า ปีหน้าว่ากันใหม่เมษารีบมากันนะคะคุณลูกค้าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกจังหวัดนะคะที่ตีรถมาจากขอนแก่นสระบุรีนครปฐมชลบุรีลพบุรีอุดรบุรีรัมย์
อืม มาจากช่องคุณป้าขาเลาะ
มาจากช่องคุณป้าขาล้อทั้งนั้นค่ะรับสายไม่หวานไม่ไหวค่ะ
ลง
จนค่าจนค่าโทรศัพท์เดือนนี้ปาไปสามพันแล้วค่ะ
<laughs> ลง
ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนนะคะทานให้อร่อยคนที่พาไปทานดิอาพาดิบของพี่เอน่ะ มีคุณป้าบุรีรัมย์ลูกชายส่งไปให้ผ่าดิบว่าเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาออกจากตู้เย็นมาไว้นะคะที่อากาศร้อนจัดแล้วเดี๋ยวมันจะสุกเองค่ะ
ค่ะ
อดใจไม่ไหว
ค่ะ
ลูกชายโทรมาบอกว่าพี่แอ
สวยมากดูภูนี้ดูภูนี้ยั่ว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 คุณผู้ชมเจ้าขา
น อ่าเนี่ยค่ะลูกค้ามาจากชลบุรีนะคะ
ขออนุญาตนะคะคุณพี่
ค่ะ
ได้ไหมคะลงช่องคุณป้าขาเลาะได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดออก
ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะคุณพี่อนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีก
มาจากชลบุรี มามาด้วยกันเหรอคะพี่
อืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมาด้วยกันค่ะ
พี่อะอยู่ระยองตอนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกัน
อยู่เป็นรักกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันเอาเพื่อนรักกัน
เอาลูกนี้ไปอะเต็มอ๋อลูกนี้มีตำหนิ
เนอะ
ไม่มีตำหนิเอาไปเลยถ้าเอาลูกนั้นไปดีกว่า
เออเออเอาอีกลูกเอาลูกไม่ต้องเอาไปให้ใครอ่ะ
อืม นี่ทุเรียน บ้านแลง
ได้จะกินเอง
มีลาดำ
อ๋ออันเนี้ยสวย
เป็นทุเรียนที่ดีที่สุด
เอาอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวจะชั่ง
อ่า
ที่เพี้ยมันเลือกกิน
นี่ค่ะ
เนี่ย เป็นอร่อยที่สุดของสวนเพี้ยมันถึงกิน
ปึ๊บ
<laughs> แล้วคุณป้าผ่ามานะอุ้ยอร่อยแบบ
หนูว่าหนักหัวนี่แหละที่หนูไม่ใส่
เห็นไหม
ร้อน
อุตส่าห์เขาบอกว่าซื้ออ่าอะไรนะที่คาดผมทุเรียนมาเพื่อจะเป็นโลโก้ที่ไหนได้ทุเรียน
ได้ทุเรียนหมดแล้วจ้าที่คาดผมเพิ่งมาถึงจ้าสั่งเป็นเดือนแล้วจ้า
หมดแล้วจ้ะ อืม อันนี้ดูพี่แอนกำลังจะปอก
ดูนะคะ
นี่มาเยี่ยมพี่แอนเพราะว่าคิดถึง
คิดถึงคุณป้าคิดถึงหนูมันก็หมดแล้วค่ะ
เออ หมดแล้ว
ดูนะคะทุเรียนไม่ชุบน้ำยานะคะ
ดูนะคะ โอ้ยสวย
เนื้อเน้นๆนะคะ
เปลือกบาง
ห
อ่าเนี่ย
ื ม
ได
ค่ะ
พี่
้
ลูกคุณลูกค้าคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าต้องทานหมดค่ะ
อดใจไม่ไหวเลย เออ คุ้มอย่าแสนคุ้ม
เนื้อแห้งแล้วก็
วันนั้นนะซื้อไปฝากเพื่อนที่ว่าสามลูกนะเพื่อนชมบอกโอ้ยไม่
อืม
โอ้นั่นเขาซื้อลูกใหญ่
เคยกิน ไม่เคยกินทุเรียนที่ไหนจะอร่อยแบบประทับใจ
ซื้อลูกใหญ่
แล้วก็ลูกค้า
ขนาดนี้
คุณคุณคุณธานินตีรถมาจากกรุงเทพค่ะมารับ อ่าสิบสองลูกใส่รถเบนซ์มดสักมดติดสักลูกคุณแอนมดรถขึ้นผมไม่ได้หนูก็ต้องเอาพัดลมไปเป่ามดค่ะ
อืม
ครึ่งวันกว่าคุณธานินจะได้บอกคุณธานินไปรับไปไปทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเอา
อ่า
อืม อืม นี่
ตั้งอีกลูกหนึ่ง
นะจัดอีก
เอาลูกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ จัดอีก
ถ้าถ้าปอกถ้าท่านผ่าได้ก็ผ่าเลย
จัดอีก อุ้ย
โอ้ย พอแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ได้
เนี่ยพอ
อุ้ย
ได้ผ่า
ผ่าแล้ว
อุ้ย
เลย
ได้เลย
แต่ช่างก่อนช่างก่อน
ทุเรียนเรามาชมนะคะ
ช่างก่อน
ช่างก่อน
อ่า
สองโลหกทุเรียนก็คิดแค่สองโลครึ่งนะคะ เพราะว่าปลายฤดูกาลลูกค้าที่น่ารัก
แม่พอดีเลยเมื่อกี้เจ็ดร้อยนี่สามร้อยเป็นพันหนึ่งพอดี
อ่า
เออ
ทั้งค่าค่าไอ้นุ่นด้วยนะคะ
คือคือคือลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้า
อ่า
ลูกลูกค้าประจำพาพาเพื่อนมาจากชลบุรีค่ะ
ประจำ
อ่าดูเนื้อนะคะ
ดูเนื้อนะคะ งามอลามคาโพ
ดูเนื้อนะคะ นี่คือทุเรียนไม่ป้ายน้ำยานะคะ
จิ้มจิ้มจิ้มตอนตัว
อืม
จิ้มจิ้ม
เองจิ้มได้ หาให้ถุงใส่ถุงมือ
เดี๋ยว นี่ไงถุงมืออยู่ตรงนี้
นะคะ
ไม่
อ่ายิง คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ
อืมเนี่ยมี คิว อาร์ code นะ
นี่
อ่าจิ้มจิ้มลองดูเนื้อซะสิ
คะ
ได้ไหมคะ
ได้ไหม ได้น่าจะได้โอ้ได้อยู่
ได้ไหม ได้ค่ะ
โอ้ได้
คือว่าบ้านแลงนี่เป็นแหล่งที่ปลูกทุเรียนที่ดีที่สุดของระยอง
เยี่ยมเลย
อร่อย
ละแวกนี้ทั้งหมดนะคะบรรแลงนาตาฝันชวึกวังมั่นปักลิงอืม
อืม ละแวกนี้ทั้งหมด เห็นไหมนี่ นี่คนระยองเขาพูดเอง
อ่า
อ่า
confirm เอง
เนี่ยคนระยองค่ะ
อ่า
อ่าคนระยอง ลูกค้าก็คนระยอง วันนั้นถ่ายรูปคุณน้องไป
อ่า ใช่ลูกสาว
พอดีมีกฎหมายเรื่องอ่าพรบ
เออเออ
หน้าตาเลย
เขายอม
โอ้
ไม่กล้าลงน้องไป
โอ้โอ้ใช่พอดี
จริงเหรอ
เออก็เลยไม่กล้าลงน้องวันนั้นลืมลืมขออนุญาตเขาไง
เลย ใช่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  อืม
อืม
พอดีมันออกมาหลังจากวันนั้น
อืมใช่มันออกมาวันนั้นก็เลยเออจะลงน้องคนสวยเดี๋ยวแบบ
อ่าเอาเอาใส่กล่องกล่อง
ไม่เอาดีกว่าไม่ได้ลืมขอน้อง
ใส่กล่อง
อืม
ค่ะ
คือลงเอ็นไปเหรอ
โอ้ฮะ
ลงเอ็นไปใช่ไหม
ลงลงพี่แอนก็เป็นไรล่ะพี่แอนเป็นแม่ค้าพี่แอนต้องโชว์สิคะโชว์แบรนด์นะคะ
อ๋อแล้วลงลงใครอะ
คนนั้นคนนั้นน่ะเขาเป็นขโมยเอ่อเขาถ่ายขโมยอะเขายังไม่กล้าถ่ายหน้าเลย
อืม
เออถ่ายขาเออ
เขาถ่ายขาแต่
พี่แอนเป็นแม่ค้าเป็นแบรนด์พี่แอนต้องโชว์นะคะให้ลูกค้า
แต่เขาบอกว่า
ไม่แล้วที่ว่าถ่ายใครไปอะ
น้องไงน้องที่ถู
ที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้วันนั้นน่ะ
ทุเรียนภูใหญ่วันนั้นไงที่ป้ามานะ
อ่า
นะคะปลายฤดูต้นฤดูเหมือนกันหมดค่ะ
อืม
รีบมานะคะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
มาไม่ทันแล้วพี่แอนโอ้ยดูดูดูสวยมากเลยจ้ะ
โอ้ยดูนะคะ ดูเลยค่ะ
อืม
แม่ค้าไม่สวยค่ะแต่ทุเรียนสวยค่ะ
<laughs>
อืมแม่ค้าก็สวย
เมื่อกี้แม่ค้ายังเหงาอยู่เลยเนี่ย
แม่ค้า แม่แม่ค้านอนสลบแล้วค่ะแม่ค้าปวดไมเกรนทุกวันเลยค่ะ
อืม
อ๋อบอกเขา
ก็ลุ้นๆอยู่ว่ามาเนี่ยจะเจอพี่แอนไหมพี่แอนขายหมดสวนแล้วมั้งยอดวิวดีขนาดนี้
อืม โชคดีนะติ๋มเนี่ย
ลูกค้าก็มาถล่มพี่แอนแล้วมั้งสู้ไหวเปล่า
ที่มาทันอ่ะ
ยอดวิวเป็น
รีบอะเออ
อืม
หมื่นเลยนะ
พลังก็
เป็นห่วงพี่แอนมากเลยกลัวพี่แอนเป็นลมเอาลูกค้าไม่ทัน
อ่ะติ๋มติ๋มติ๋ม
มีลูกค้าโทรมาถามว่าโลสามห้า
มีลูกค้าโทรมาถามหนูบอกว่ามาปีหน้า
ติ๋มติ๋มติ๋ม
อ่าปีหน้าหมดแล้วฤดูป้าก็บอกเขาอยู่ในคอมเมนต์นะว่ามันหมดแล้ว
แอนแล้วอันนี้เป็นที่สวนใครอะคะ
มาอยาก อยากกินก็ได้กิน
เป็นที่ของสวนลุงเสียมเป็นหนูหนูเช่าเขาค่ะ
อืม
อ่าเลยลุงอะไรนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ลุงเสียมค่ะ
อ่าแล้วนั่นของลุงใหญ่สมควร
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าดูนะคะ
อืม สวยงามอลามคา
อืม
ไม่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 ต้องแต่งสีค่ะ
ภู
อ่า
ทุเรียนหนูอ่ะ
ไม่ป้ายยานะคะ
ไม่ไปน้ำนาค่ะ
ไม่คือคือเขาทุเรียนเขาเนี่ยเต็มที่อ่ะ
สุกธรรมชาติแก่จัดซื้อไปให้เพื่อนสามล็อต
อืมเต็มที่อ่ะ
มีล็อตนี้เขาก็อร่อยทุกล็อตแต่ล็อตนี้ตราตรึงใจที่สุดล็อตจากสวนพี่แอนเนี่ยเขาพูดเลย
อ๋ อ อืม
เออ วันนั้นที่มาที่ซื้อไปอ่า
ใช่แล้วตรงกันนะนะแล้วลูกใหญ่ภูสวยโอ้ย
ใช่ ลูกลูกลูกเอเพื่อน
ดูเลยนะคะ
โห
ดูเลย
เนื้อ
พี่แอน
นะคะ
ไม่มีเละเลยอ่ะ
สุกแบบว่าช่ำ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 เลยคุณพี่
อ่า
และเปลือกบางมากนะคะ
เปลือกบางนะคะ
อ่า
ช่ำช่ำ
ส่วนพี่เน้นเนื้อไม่เน้นทรงค่ะ
เน้นเนื้อไม่เน้นทรง
เน้นเนื้อเน้นคุณภาพค่ะเน้นไม่เน้นทรงค่ะผู้เป่งๆที่ไม่เน้นค่ะ
อืม อืม
ต้นทุนมันสูงเกินไปค่ะ
อืม
พอดีเลย
เอาที่ลูกค้ารับประทาน
อืม
ราคาพอย่อมเยาค่ะโอ
อ่าติ๋มอ
อัน
เคนะ
ย่าลืมกล้วยนะ
นี้พันหนึ่งนะคะ
อ่าลูก
กล้วยอ่า
อันนี้เจ็ดร้อยกล้วยกล้วยสามสิบ
โอเคค่ะ
อืม
สามสิบเองนะกล้วย
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะเหมาไปเลยค่ะ
องนะคะทุเรียนระยองของดีต้องมี คิว อาร์ Code นะคะ มาที่บ้านแลงหนองพญา ก็ เป็นอันว่าปีนี้ทุเรียนออนไลน์หมดแล้วนะคะคุณผู้ชม พี่แอนจะไม่มีทุเรียนออนไลน์ส่งแล้วนะคะเพราะว่าทุเรียนมันแก่จัดนะคะ มันอาจจะไปสุกกลางทางและจะไปเน่าในระบบการขนส่งพี่แอนเลยตัดปัญหาไม่ส่งนะคะ แต่ถ้าใครมาระยองหรืออยากจะมาทานบางอยากจะมาเยี่ยมมาชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็ยังมายังมีให้กินที่แผงมาเคาะกินที่แผงได้
อยาก มาเอาความรู้ได้ค่ะ
อ่าแล้วก็ สำหรับใครที่สนใจทุเรียนของพี่แอนจริงจัง ก็รอปีหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อปีกซื้อส่งซื้อไปขายก็รอดูว่าปีหน้านะคะ ผลผลิตจะเป็นยังไง และเดี๋ยวเราเจอกันฤดูกาลหน้ากับทุเรียนบ้านแลงสวนพี่แอน นะคะ